โอเคครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวฟีฟ่าออนไลน์เกาหลีทุกคนครับ ซึ่งจริงแล้ว ก็ชาวไทยนั่นแหละ <laughs> โอเค วันนี้เราจะมาจัด อ่า นี่ครับ Best Price Top ร้อยกันสักสองใบแล้วกันเนื่องจากผมมี เอ็ม พี อยู่ สี่หมื่น แต่มันยังไม่รีหรอก มันใช้เวลาอีกประมาณ อ่า ครึ่งเดือนได้เดี๋ยวผมค่อยเก็บใหม่มาเปิดอีก เราเปิดก่อนสองอันแบบกรุบกริบกรุบกริบครับ ไปฮะ มา โอเค หมอน โอเคครับ ไป มา ขอร้องแล้วขอตัวดีๆนี่พ่อไหว้พ่อกราบตีนเลยเนี่ย นะ โอเคครับ ใบแรก กดค้างแล้ว ปล่อยครับ ไอ้เหี้ยเอ้ยเวรละ โอ้ย จันไรแล้วไอ้เหี้ย ไปครับ ไปอีกซ้ายหนึ่ง เอา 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 ไอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ปาร์คจีซอง มาใบแรกนี่กูไส้แตกเลยเนี่ยโอซิล ขอบคุณครับ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
Hello from the other side.